ทำไงให้มันลงอ่ะลี่
ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะฟุกอะเมื่อกี้ เฮ้ย
อ่าหลิงอ่า
จุ๊บแก้มหนึ่งคน
ใครดี ออมแหละเขาบอกให้จุ๊บเขา
มาหนึ่งสองสาม มาหนึ่งสองสาม
มีแรงดีดมีแรงดีด
ไม่ไม่อันนี้ยังไม่ให้ตาออกหรือเปล่าใครอ่ะ
เรียกเขาแบกนี่ อ่ะ
ลงแล้วจ้ะยังไม่ทัน
อ้าวยังไม่ทันขี่เลย
อ่ะ
ยังไม่ทันได้ขี่เลย
ลงไปแล้วของน้องเขาเขาลงแล้วลงไปได้แล้ว
ทำผมให้ใครก็ได้หนึ่งคน
ไปไปไปทำกันเองนั่นแหละ
แต่วันนี้
อย่าอย่าธรรมดานะ
ทรงอะไร
ออม
ไม่ได้ห้ามห้าม
นิดเดียวอ่ะมุมนี้
ไม่ได้ไม่
ต้องทิ้งไว้ถึงเกมต่อไปเลยนะ
พี่ขอด้วยไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้อ่ะยายยายฝั่งนู้นนะ
พี่แอนอย่าโหดร้ายได้ป่ะพี่แอน
เขาน่ารักเป็นได้หมด ออกอีเวนต์นะ
สวยไหมคะทุกคน
เกมชื่อร่างกายต้องการ
ยิงฉุบ
แพ้หนึ่ง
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 เป่ายิงฉุบ
แพ้สอง
เป่ายิง
โอเคเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
ยังไงคุณดิวก็แพ้แล้วไง
เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
หลิงอย่ายอมและอย่าให้คุณดิวกินมะนาว หลิงเลยทำให้คุณดิวกินมะนาวให้หมดจานให้ได้
อีกนิดเดียวพี่ดิวอีกนิดเดียว แล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป
ใช้แรงที่ยกเวทมาทั้งหมด
เออ
ใช้แรงที่ยกเวทมาทั้งหมด
เราสาวกว่า แพ้ไม่ได้นะ
แบบแรงเยอะมาก
นี่เป็นโอกาสเดียวแล้วนะที่จะชนะของวันนี้
พี่ดิวสู้สู้พี่ดิวสู้สู้พี่ดิวสู้สู้
เร็วอยากให้กินมะนาวนี่หมดจานนี่
โอ้โหร้อนเลยอ่ะ
เออหน้าแดงเลยอ่ะ
หน้าแดงทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ก็เมื่อกี้พี่ดิวใช้ตัวช่วยอ่ะ มีเกมอื่นไหมมีเกมอื่นไหม
อ่ะถือว่าแพ้
แล้วเหมือนคนบ้ามันดูดิ
เขาเป็นอย่างเงี้ย
แพ้ทั้งคู่แหละ
อย่าไปยอม พี่ดิวเขาแรงเยอะจริงๆทุกคน
อันนึงสอง
โอ้
งงมากว่าเขาทำตัวเองทำไม
นี่สิบสิบโล
พี่ดิวสู้เขา
พี่ดิวสู้เขา
เฮ้ย
แต่แล้วเจ็บเจ็บไม่เจ็บ
กระดูกดังก๊อก
ลั่นมันกรอบ หลิงได้ยินไหม หลิงได้ยิน
ว้ายพี่เชอรี่ลง
อ้าว
จริงเหรอ
ใช่
ขออีกรอบขออีกรอบ
หนึ่งสองเอ้ย
ยังยัง หนึ่งสองสามแกยอมอ่ะ
ไม่ยอมเลย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย